ช่องพี่จ๋า Channel นะคะ
จ้าจ๋า Channel
อันนี้น้องแอมมี่จิปโกะ ขอรีวิววันนี้หน่อยค่ะ ขอรีวิว ช่องพี่จ๋า Channel หน่อยค่ะ น่ารักน่ารักมากเลยค่ะ วันนี้หนึ่งวันพันเหตุการณ์นะคะ กับการแจกนวัตกรรม อันนี้เมษายนของเรา
เอาบัวอายุเท่าไหร่
อันนี้พรพิมลน้องเกดนะคะ
อ้าวอายุบอกให้ถูกยักษ์ดีกว่า
กิจกรรมที่พวกผมทำนะคะ เป็นถุงหอมแบบกลิ่นไล่ยุงนะ ได้แล้วเปิด
เมษา
อายุบอกไม่ถูกได้ไง
วันนี้เหนื่อยไหม
50หรือ20
อันนี้เป็นช่องของเราจ้าจ๋า
ไม่มีบัตร
จ้าจ๋า Channel Yes sir
ใช่ค่ะ
ใจเย็นกันนะทุกคน พี่จ๋าจะบอกว่าวันนี้แสนวุ่นวายมาก อันนี้คือนวัตกรรมของเรา
เดี๋ยวนะ
และป้าๆทั้งหลาย ว้าว มีตาแซ่บ
กลิ่นไล่ยุงนะคะ ได้ไปแล้วเปิดใช้งานทันที
กรอบว่าละลาย ทุกคนต่างชุลมุน อันนี้ตามห้องเช่านะคะ
ใส่แว่นไทยเราเนี่ยโอ้ย
ขอหนึ่งคำสำหรับวันนี้ เร็ว เร็วมาก ทุกคนชอบของฟรี อันนี้คือห้องแถวที่ยุงอาจจะเยอะนิดหน่อย ปกตินี่คือปิดบ้านใส่กูแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คือออกมารับของของหมดไวมาก มี100แจก100มี50แจก50ค่ะ น่ารักมาก ถุงห้อมดับกลิ่นไรยุ่ง
ง่ายจังไหนล่ะยุ่ง อายุสนี่เหรอ
เยอะ วันนี้ขึ้นถนนใหญ่แล้วนะคะ กาสมา กาสมามันกลัวหมา กาสมาระวังหมา กาสมา วันนี้กูมีเรื่องราวดีๆจะมาบอกสจเหล่ามาก ไม่รู้สจวดมั้ง จะบอกว่า หล่อมาก เป๊กเลย หล่อแบบไม่พัก นี่ค่ะ หล่อรวยใจดี ได้น้ำกินด้วยค่ะ สูงยาวจมูกโด่งมากแก เพราะแมวก็เรียกกูจังเลยไป แต่กูถ่ายผู้ชายกูไม่ได้ถ่ายเพื่อน
มะนาวแฝด
มะนาวแฝด ว่าตอนนี้สนใจแต่ หลบไปค่ะ ออกไปซะ หลบค่ะ หลบไปซะ ขัดขวาง
น้องพยาบาล
นี่
เอาสมุนไพรไล่ยุงมาแจก
ป้าแมวสุดหันษา
น้องเอาไอ้นี่มาแจก
ป้าแมวสุดหันษา ป้าแมวตัวเต็งของเรานะคะ เปลี่ยนมาสามมหาค่ะมหาลัยเลย มหาลัยแรกกูเรียนมกรุงเทพ มหาลัยที่สองกูเรียนธนบุรี มหาลัยที่สามกูเรียนมสยาม ป้าแมวตัวเต็งนะคะ ไม่เคยจำได้เลย ผมมาแจกนวัตกรรมถุงหอมไล่ยุง ล่าสุดกูเป็นน้ำหอมไล่ยุงละ นี่แมวคนสวย ไอ้ อะไรอะ
ที่ตียุงนี่ไง ยิ้มตั้งนานแล้วใส่ผ้าปิดจมูกได้ไหมไม่อยากออกสื่อเนี่ย
โอ้โห มาแจกนวัตกรรมแต่ถือไม้ตียุงสู้เลยจ้ะ โอ้เจ๋งมาก เจ๋งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
มีให้อ่านใช่ไหม
ใช่ค่ะมีวิธี
หนูอยู่กับใครหนูอยู่กับใคร
จะบอกให้
อยู่กับพ่อหนูเอ้ยยิ้มหวานให้พี่หน่อยเอ้ย หล่อจังเลยพี่สวยไหมพี่สวยไหม
Okay.